안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Lisa จาก Blackpink นะครับในตอนนี้เนี่ยเรื่องราวของ Lisa นั้นมีให้พูดมากมายจริงๆนะครับสร้างสถิติต่างๆ มากมาย สร้างตำนานอีกมากมายเลยตั้งแต่เข้าร่วมงาน Celine ที่ผ่านมานี้เนี่ย Lisa นะครับกับงาน Celine นั้นถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในแอปพลิเคชันดังในตอนนี้นะครับอย่าง TikTok เนี่ยมีคนพูดถึง Lisa กับงาน Celine ครั้งนี้กันอย่างมากมายเลยทีเดียว จนในตอนนี้นะครับ Hashtag LISAXCELINE ที่อยู่ใน TikTok เนี่ยมียอดผู้เข้าชมเนี่ยทะลุ ร้อย ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าเป็น Hashtag ที่ปังมากๆ แล้วก็เป็นยอดร้อยล้านเนี่ยที่เร็วมากๆเลยนะครับหลังจากที่เข้าร่วมงาน Celine มาเนี่ยแฟนๆก็ติด Hashtag LISAXCELINE กันทั้งในแอปพลิเคชัน TikTok นะครับรวมไปถึงแอปพลิเคชันอื่นๆที่เป็นที่ใช้ยอดนิยมเลยซึ่ง TikTok เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแอปเลยที่ในตอนนี้เนี่ยผู้คนนะครับใช้กันทั่วโลกไม่มีใครเนี่ยที่ไม่มี Account TikTok เลยนะครับแต่แต่ละคนเนี่ยก็นำเรื่องราวของ Lisa นั้นที่ได้ไปเข้าร่วมงานแฟชั่นโชว์ของ Celine ครั้งนี้มาลงใน TikTok มีทั้งรูปภาพมีทั้งคลิปวิดีโอเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆ มากมาย ทั้งอัปเดตข่าวสารของ Lisa ตั้งแต่เดินทางจากเกาหลีไปยังที่ปารีสรวมไปถึงอัปเดตเรื่องราวของ Lisa ในงาน Celine นะครับไม่ว่าจะเป็นนำรูปภาพมาตัดต่อเป็นคลิปวิดีโอนำคลิปวิดีโอมาลง รวมไปถึงแฟนๆนะครับที่ได้ไปเจอ Lisa หรือว่าไปรอเจอ Lisa ที่โน่นเนี่ยก็นำคลิปวิดีโอที่ถ่ายได้มาลงไว้ใน TikTok แล้วก็ติด Hashtag LISAXCELINE นี้เช่นกัน ซึ่งจำนวนแฟนคลับนะครับที่พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ Lisa ในงาน Celine ครั้งนี้เนี่ยก็เยอะแยะมากมายจริงๆ จนทำให้ Hashtag LISAXCELINE นี้นะครับมียอดเข้ารับชมเนี่ยมากถึง ร้อย ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้ และก็ปังมากๆเลยนะครับเพราะว่าความโด่งดังของ Lisa นั้นเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่นี้เท่านั้น เรื่องราวการทำลายสถิติอื่นๆอีกมากมายเนี่ยก็ยังคงมีเกิดขึ้นจากการเข้าร่วมงาน Celine ครั้งนี้นะครับแต่ว่านี่เนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนๆนั้นประทับใจแล้วก็ภูมิใจกับ Lisa มากๆ ที่มีคนเนี่ยเอ็นดูแล้วก็อยากเข้ามารับชม เข้ามารับรู้เรื่องราวของ Lisa ในการไปร่วมงาน Celine ครั้งนี้กันอย่างมากมายเรียกได้ว่าเข้ามารับชมจนยอดวิวเนี่ยถล่มทลายแล้วก็พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะครับถ้าหากใครเนี่ยที่ได้ใช้ TikTok หรือว่าชอบเล่น TikTok เนี่ยตอนที่ Lisa ไปงาน Celine เนี่ยก็น่าจะมีนะครับเห็นเรื่องราวของ Lisa เห็นคลิปของ Lisa เนี่ยผ่านหน้าฟีดผ่านหน้าไทม์ไลน์ขึ้นมาอย่างแน่นอน เพราะว่าเราเองเนี่ยก็เห็นคลิป Lisa เห็นเรื่องราวของ Lisa นะครับที่อยู่ในงาน Celine เนี่ยผ่านหน้าไทม์ไลน์หน้าฟีดเนี่ยบ่อยมากเหมือนกัน และแต่ละคนเนี่ยก็พูดถึง Lisa กันเยอะมากๆรวมไปถึงมีคนกดหัวใจให้กันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับทั้งมีคนรักเอ็นดูขนาดนี้นะครับถ้าไม่ใช่ Lisa เนี่ยจะเป็นใครไปได้อีกกับความน่ารักนี้ที่แฟนๆนั้นเนี่ยประทับใจแล้วก็พูดถึงกันเป็นอย่างมากเลยรวมไปถึงสื่อมวลชนเองก็ตามนะครับที่นำเรื่องราวของ Lisa มาลงไว้ใน TikTok นี้ก็มีเหมือนกันสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ Lisa นะครับได้มีการติดตาม Hashtag LISAXCELINE นี้ใน TikTok หรือเปล่าเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับหรือว่าใครเนี่ยที่มี Account TikTok แล้วก็นำเรื่องราวของ Lisa ไปแปะไว้ใน TikTok ของตัวเอง แล้วก็ใส่ Hashtag LISAXCELINE เนี่ยก็มาบอกกันได้เลยนะครับถ้าหากใครเนี่ยอยากเห็นเรื่องราวต่างๆโมเมนต์างๆของ Lisa ในงาน Celine ครั้งนี้นะครับสามารถเข้าไปรับชมได้เลยที่แอปพลิเคชัน TikTok นะครับ แฮชแท็ก LISAXCELINE กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะมีเรื่องราวของ Lisa มากมายเลยที่เข้าร่วมงาน Celine ครั้งนี้มีตั้งแต่ประกาศข่าวออกมาไปจนถึงขึ้นเครื่องบินที่สนามบินเกาหลีไปถึงปารีสและก็ตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่โน่นนะครับรวมไปถึงวันงานเนี่ยทุกอย่างมีรวมอยู่ใน แฮชแท็ก LISAXCELINE นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเข้าไปอัปเดตเพิ่มเติมหรือว่าเข้าไปย้อนรอยดูความสวยความปังของ Lisa ที่งาน Celine ครั้งนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยอมก k-pop นั้นเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงชื่นชอบ Lisa มากขนาดไหนกับงาน Celine ครั้งนี้นะครับหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยที่ใต้คลิปนะครับและสำหรับคลิปนี้อมก k-pop นั้นเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้จริงๆแล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้ง Lisa และก็สมาชิกทุกคนใน Blackpink เลยนะครับทั้งสี่สาวนั้นเนี่ยจะกลับมาหาพวกเราแล้วในเดือนสิงหาคมนี้ยังไงก็มารอติดตามกันนะครับว่ารายละเอียดต่างๆของการ comeback ครั้งใหม่จาก Blackpink นั้นเนี่ยจะปล่อยออกมาเมื่อไหร่ยังไงนะครับเราจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับอันยอง